โอ้อยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
ต้อนรับคุณชนิชาล้อสีทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จาก SPJ นะคะ
เมื่อกี้
กรุ๊ปประเทศไทย
ที่ผมพูดไปเนี่ยคือ ผมไม่ได้คิดเองนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผมคิดเองไม่ได้ครับคำคมแบบนี้ฮะผมไม่มีความสามารถครับ
เออ
อันนี้เป็นของพี่เพนเลย
ค่ะค่ะ
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกัน
เนี่ย ใช่เราต้องบอกเลยนะว่าพี่เพนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากแล้วเรื่องราวของเธอน่าสนใจมากๆเพราะเธอสามารถสร้างจุดแข็งของแบรนด์ปลาสลิดได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ว่าทำไม ครับ
กล้อง
แต่ต้องถามพี่เพนก่อนก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจในเมืองไทย
เดี๋ยวถอยหลังออกมาหน่อยนะ
ค่ะ
แต่ไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ
ทำอะไรครับพี่
มีเพิ่มระเบิดอ่ะร้อย
ค่ะค่ะ คือทางธุรกิจของครอบครัวค่ะทำโรงงานอาหารแช่แข็งแล้วเราก็ส่งออกไปต่างประเทศ
ตรงกลาง
ครับ
ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นลูกค้าต่างชาติที่ ในซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นกลุ่มของลูกค้าซูเปอร์มาร์เก็ต
เยี่ยม
ค่ะที่ประเทศอะไรคะที่เราส่งไป
ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่อเมริกาเลยแสดงว่าที่นั่นเป็นตลาดใหญ่ของเราเลย
โอ้
ตลาดใหญ่
อ๋อ
แล้วคือจริงๆก็การงานเนี่ยมันดูดีดูมั่นคงดูยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับทำส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วทำไมถึงคิดยังไงถึงลงมาเล่นตลาดปลาสลิดได้ครับพี่
ค่ะคือปลาสลิดเนี่ยจริงๆเราทำมา30 ปีแล้ว
กี่ปีนะครับ
เรา
อันนี้เหลือเยอะไป
30
30แล้วเหรอครับ
แขนกลาง
ตั้งแต่สมัยครอบครัว
โอ้โห30ปีแล้วพี่โอ
อ๋อเออเป็นธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วทำมา30 ปีเนี่ยเราก็วิเคราะห์วิจัยทำพัฒนาผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆแล้วเราก็ยังทุกวันนี้ก็ยังส่งออกอยู่
ครับ
ปีหนึ่งประมาณ150 ตัน
โอ
ที่เราส่งอ้อกไปต่างประเทศเฉพาะปลาสลิดอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แต่เราอ่ะมีเหมือนกับว่าเราช่วยกลุ่มของเกษตรกรในประเทศเยอะนะเพราะว่าเรามี
ครับ
อืม
ทั้งใบตองสะเดาชะอมข่าตะไคร้ แล้วมีปลา มีผัก มีผลไม้ มีทุเรียนด้วย
คือมีอะไรเราพยายามช่วย
เยอะ ใช่
แล้วส่งไปขาย
ใช่
ให้ได้มากที่สุด
ใช่
น่ารักมากเลยอะเออไม่น่าเขาถึงรวยเอารวยเอาไงเพราะว่าเขาแบบคือทำธุรกิจแล้ว
อืม น่ารักเนาะโอ้ ใช่ คือการให้อ่ะก็คือให้ด้วยอ่ะให้ให้แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
มีความอยากช่วยเหลือเออนะคะเออ ค่ะ
แล้วการที่จะมาเป็นแบรนด์ปลาสลิดติดบ้านนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
ค่ะคือเรามองว่าเวลาเราจะทานอาหารส่วนใหญ่ต้องทานในบ้านใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าเอ้ยติดบ้านอย่างนี้
ครับ
อันแน่
ก็เลยเอาปลาสลิดมาบวกกับติดบ้าน ก็เป็นปลาสลิดติดบ้าน
แล้วมันจำง่ายด้วยนะ
จำง่าย
ปลาสลิดติด
เออคือ
ค่ะ
บ้านชื่อคล้องจองด้วย
ถ้าคุณ กินปลาสลิดของพี่เพนเนี่ยรับรองว่าทุกบ้านต้องมีติดบ้าน
ต้องมี
เหมือนติด
อืม
เลย
น้ำปลาล่ะ
ค่ะใช่ใช่
อ่าใช่
<laughs> ใช่ไหม
เลยใช่ใช่เลยค่ะ
เออ
แล้วคือทำมาตั้งนานขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปลาสลิดติดบ้านเนี่ยจุดแข็งของแบรนด์เราคืออะไรครับพี่
ใช่ ค่ะคือเราจะคัดแต่ปลาตัวใหญ่ๆ แล้วก็
นี่
ค่ะ
เป็นปลา
โหดู
นี่
เพศเมีย
นี่ตัวใหญ่ๆบึ้มๆเลย
มันเยอะๆ เนื้อนุ่มๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นตุ
ครับ
โอ้นี่ไงตัวใหญ่เนื้อนุ่มไม่มีกลิ่นเหม็นตู
ๆอ่าใช่
เออเวลาจริงๆเวลา
นะคะคุณ
แล้วความเค็มเนี่ยเราก็ควบคุม
ผมไปซื้อตามตลาดมันเริ่มได้กลิ่น
อืม
โซเดียมให้ด้วย
อ๋อเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะไม่ให้โซเดียมเนี่ยทำอันตรายกับตับและไตของเรา เพราะฉะนั้นความเค็มจะพอดี
ค่ะ โอ้นะคะแล้วปลาที่เราใช้เนี่ยเป็นปลา
ครับ
แบบไหนยังไงดีกว่า
นั่นนะสิครับ
ค่ะค่ะเราก็จะเลือกปลาที่เป็นจากปลาสามสมุทรตรงนี้มีสมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็สมุทรปราการค่ะ
สามสมุทรคือ
อ๋
ครับผม
ใช่เราใช้ปลาจากสามสมุทร
อ
แล้วตัวใหญ่ๆแบบนี้มันจะต้องคัดเลือกยังไงอะครับพี่
โอ้ต้องคัดมากเลย
คัดไซส์
ปลาจะได้ไซส์นี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือสมัยก่อนปลาสลิดเนี่ยกว่าจะได้ไซส์นี้2 ปีกว่านะ
ฮะ
2 ปีเหรอฮะ
ใช่ใช่สมัยก่อน
ที่เราต้องประคบประหงมเขาเนี่ยนะคะ
ใช่แต่สมัยนี้เนี่ยเราเพาะพันธุ์ได้แล้ว
อดทน
ครับ
เราเพาะพันธุ์แล้วทำเป็นธุรกิจแล้วพอเรา
อ๋อเนี่ยเหมือนที่เราเห็นในหน้าจอ ฮะ
ค่ะ
ทำเป็นธุรกิจแล้วเดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็ประมาณสัก10 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
10 เดือนใช่
ค่ะ
ถึงจะจับได้
ไหม
แล้วทีนี้ดีกว่าปลาสลิดแบบไหนที่กินแล้วอร่อยดูยังไง้
โอ ใช่ต้องปลาสลิดอร่อยอร่อยนี้ต้องมันเยอะๆเลยนะคะมันในท้อง
มันเยอะ
มัน
ค่ะ
ๆค่ะ
เยอะ
เพราะฉะนั้นปลาสลิดติดบ้านเนี่ยทุกตัวมีมันค่ะ
ค่ะไอ้มันเยอะๆนี่มันต้องดูเพศหรืออะไรยังไงด้วยไหมคะ
ๆเกี่ยวไหม
ใช่ใช่
แบบไหน
ครับพี่
ต้องปลาตัวเมียเลยจะมันเยอะค่ะ
เอ่ย โอ้ ตัวเมียเท่านั้น
ตัวเมียเท่านั้นเลย
อันนี้ผมนึกว่ามุกอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่มุกไม่มุก
คือผมเคยเห็นตลกก็ถามจะเอาปลาตัวผู้หรือปลาตัวเมีย
เออ
คือปลาสลิดติดบ้านต้องเป็นปลาตัว
เมียค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเนื้อจะเยอะนุ่มแล้วก็ฉ่ำ
ไขมันก็เยอะ
ไขมันก็เยอะด้วย
แสดงว่าจุดแข็งของเราเนี่ยก็คือการใช้ปลาตัวเมีย
โอ้
ถูก
เป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วสังเกตดูไซส์นี่นะคะเราว่าแขนเราใหญ่แล้วนะ
ใหญ่นะ
ใหญ่กว่าแขนเราสองอันทาบกันอีก
โอ้นี่ปลาใหญ่มาก
ซึ่งไซส์เขาใหญ่มากนะคะแต่ทีนี้เนี่ยไซส์แบบนี้ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยราคามันเป็นยังไงเพราะปกติเราไปตลาดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่
ราคาปลาสลิดมันก็ค่อนข้างราคา
ก็พอสมควรอยู่แล้วนะ
พอสมควร
แตกต่างจาก
ใช่ใช่
อันอื่นๆนะ
ค่ะค่ะก็ราคาไม่แพงหรอกถ้าเทียบกับ ของตลาดที่เราไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะเราต้องเสียเวลาออกไปเดินช็อปแต่นี่ส่งจนถึงบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ความสะอาดความใหม่ความสดพอเราออกจากช่อง freeze ปั๊บ แกะถุงวางไว้เนี่ยนะคะวางไว้ก็จะ
แบบรู้เลย
วางไว้ในอุณหภูมิธรรมดาเหมือนกับปลาเนี่ยเพิ่งตากแดดแล้วก็ส่งถึงบ้านกลิ่นก็ไม่เหม็นตุด้วย
อ๋อจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะนี่คุณดรีมเปิดประตูหน้าบ้านมาส่งของค่ะ
ครับ เนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้กล่องอะไรยังไงนี่คือมันเป็นแพ็กเกจนะครับสำหรับปลาสลิดติดบ้านเลย
ใช่
ใช่
ค่ะอันนี้ไงคุณส่งของส่งของเอาแกะมาแล้วคุณ
นี่ฮะ เนี่ยนะดูดีมีชาติตระกูล
หยิบออกมาหน่อยสิ
เดี๋ยวผมจะถือให้เดี๋ยวผมถือให้
อาจจะได้รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่
ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะครับ
แบบนี้ก่อน
แพ็กเกจก่อนอย่างนี้
แล้วก็ค่อยเปิดออกมาแทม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 
เปิดออกมาปึ๊บ ข้างในมีกล่องโฟมอีกหนึ่งชั้น
นี่เป็นฝา
นี่
แล้วเขาก็ซีลมาอย่างดีเลยแพ็คมาอย่างดีเลยแบบนี้เลย
โอ้อย่างดีเลยอะ
สามารถเก็บได้นานที่สุดเท่าไหร่คะ
เออ2 ปีเลย
2 ปีไว้ในช่องฟรีซ
ไว้ในช่องฟรีซ
แต่เชื่อว่านะคะเผลอๆเนี่ยก็ไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้วหรอก
<laughs>
อ่ะแบบนี้
อ่า
ให้เห็นนะคะ
นี่ผมสามารถแกะได้ใช่ไหมครับว่ามีกี่ตัวเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ
ได้เลยได้เลย
โอ้
อันนี้คือแพ็กเกจจริงๆอย่างนี้แกะออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็เขามีการ ชอบที่ว่ามันมีการใส่กล่องโฟมออกมา
นี่ แล้วเขามีสุญญากาศแล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็น
แต่ละตัวด้วยนะ
กระดาษซับน้ำ
ตัวซับน้ำด้วยนะครับนี่
ดีเนาะมีให้ทุกตัวเลย
ไง เก
แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี
๋ๆขนาดเรียกว่ามาตรฐานหมดเลย
ค่ะ
ใช่นะคะ
มีอย. ด้วย
มี QR code ให้สแกนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้คือสแกนเกี่ยวกับพวกข้อมูลเหรอคะ
ค่ะสแกนพวกข้อมูลแล้วก็เห็น activity เห็นกิจกรรมของปลาสลิดติดบ้าน
อ่า นี่นะครับ
เออ โอ้ยทันสมัยมาก
คือ กว่าจะมาเป็นอย่างเงี้ยกรรมวิธีในการทำเนี่ยมันมีความโดดเด่นมันมีความแตกต่างมาตรฐานเนี่ยมันเทียบเท่าหรือว่าแตกต่างจากที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปยังไงครับพี่
ค่ะ มันต้องมีค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยตากเนี่ยเราตากในโดมแล้วโดมของเราก็ยกพื้นด้วยเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีแมลงหรือว่าสิ่งปนเปื้อนเข้าไปในตัวปลาแน่นอนอันเนี้ย 100%
ใช้โดมนะ
ทั้งโดมเลยค่ะทั้งโดมใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นสบายใจเรื่องแมลงได้ปกติเราคิดว่าการใช้โดมเราจะนึกถึงกล้วย
ครับ
นึกถึงผลไม้อบแห้ง
อืม
อืม
แต่เนี่ยปลาสลิดเราก็ใช้โดมเหมือนกัน
ใช้โดมเหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้ยังต้องใช้อุณหภูมิ
ใช่ค่ะ
ติดลบอยู่ที่
ใช่-40 องศา
ทำไมถึงต้องเป็นติดลบ40องศานี่คือลักษณะของโดมนะคะ
โอ้นี่ไงนี่ไงคือเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เข้าไปข้างในก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดมิดชิดรัดกุมมาก
ใช่ค่ะ
เนาะเมื่อกี้พี่เพนค้างไว้ว่า
ๆโอ้
40องศามันช่วยเรื่องอะไรยังไงคะพี่
ค่ะคือว่าการ freeze เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยบอกว่าจะรับรองในการเก็บรักษาได้ถึง2 ปีครึ่ง
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเรา freeze ที่อุณหภูมิ-40 องศาเพราะว่าอุณหภูมิ-40 องศาเนี่ยจะไม่ทำลายเนื้อเยื่อของปลาแล้วก็จะทำให้ปลามีความรู้สึกว่าใหม่และสดจริงๆแล้วโรงงานเราเนี่ยทำปลาสดอะทำมาเยอะเลย
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดเนี่ยมันก็จะเหมือนเราคุยนิดหน่อย
ได้ค่ะคุย
เพราะ
ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
ว่าปลาว่าย
ครับเรามี
<laughs> คุย
น้ำ
มาตรฐานครับ
ได้
มาอย่างเงี้ยค่ะปลาว่ายน้ำมาอย่างเงี้ยเราก็เทน้ำออกเราน็อกด้วยน้ำแข็งพอน็อกด้วยน้ำแข็งปั๊บเลือดปลาเนี่ยมันจะแข็งอยู่ในตัวปลาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วเอาปลาเข้าฟรีซเพราะฉะนั้นผู้บริโภคที่
พี่
ซื้อปลาเราไปเนี่ยพอ defrost ปั๊บ
ครับ
ก็เลือดยังไหลออกมาเลยแล้วเป็นปลาที่สะอาดและสดและใหม่มากเลย
นั่นหมายความว่าคือจะ
บางครั้ง ค่ะบางครั้งถ้าไปซื้อปลาในท้องตลาดยังไม่ได้ใหม่เท่าเราเลยอ่ะ
อันนี้คือขั้นตอนกรรมวิธีที่เป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่
ครับ ครับ
ใช่
นะคะเขามีมาตรฐานการันตีเพียบเลยแต่ทีนี้ค่ะของดีๆแบบนี้เนี่ย
อืม
ทำตลาดยังไงที่จะเอาเรื่องราวข้อมูลดีๆแบบนี้ส่งตรงให้ถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้บริโภคเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับคุณเพนกันต่อเรื่องของการทำการตลาดภายใต้แบรนด์นะคะปลาสลิดติดบ้านสักครู่ค่ะ
ครับ ครับผมปลาสลิดปลาสลิด